ในวันนี้เราจัดรายการขึ้นเพื่อโครงการช่วยชาติของหลวงตามหาบัวเราทั้งหมดก็จะทำงานกันตรงนี้กันอย่างเรียกว่าเต็มใจและมีความสุขใจจริงๆนะครับเวลาเห็นทีไรและทุกครั้งนะครับที่ท่านทำงานจะเห็นว่าท่านเหน็ดเหนื่อยมากและทุกๆครั้งที่ท่านไปเทศนะครับที่ท่านไปหาเงินในโครงการนี้เทศให้พี่น้องฟังจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นเนี่ยเหนื่อยจริงๆแล้วท่านก็ให้ธรรมะกับพวกเราตลอด
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ตรงกับเพลงนี้ของคุณจินดา
ครับ
คุณจินดานำเพลงนี้มาขับร้องให้พวกเราฟังเพลงนี้ชื่อดีด้วยเพราะว่าชื่อเพลงคือธรรมะหลวงตาบ่มใจ ไทยร่มเย็นอันนี้ถูกต้องเลยจริงๆเพราะธรรมะของท่านนี่ทำให้เราเย็นจริงๆ
ใช่
และอาจารย์ธนิตได้กรุณากับเราอีกอาจารย์ธนิตมาเป่าขลุ่ยให้ฟังเพราะฉะนั้นมาฟังเพลงนี้ครับว่ามีความไพเราะเท่าไหร่นะครับ จ่าสิบตำรวจจินดาวิชาธรรมและอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีในเพลงธรรมะหลวงตาบ่มใจไทยร่มเย็นครับ
ชาติไทยถึงคราวเข้าจาจน หนี้สินท่วมท้น ประชาชนยากไร อดอยากปากแห้ง ไร้งานทำมากมายทั้งหญิง ทั้งชายทุกกายทุกใจทั่วกัน หลวงตาบัวท่านห่วงใยประเทศชาติ มีความมุ่งมา่ช่วยชาติให้พ้นภัยพันชราปานใด ท่านไม่เคยหวั่น เจ็บเพียงกาย ไม่หวั่นไหวกัดฟัน สู้ทน บากบั่นพึ่งพระธรรมนำชาติไทย สู้ทน บากบั่นพึ่งพระธรรมนำชาติไทย หลวงตาบัวยอมทุ่มตัวเขาช่วยชาติ เหล่าประชาราษฎร์ สามัคคีร่วมใจ รวมพลังสมานฉันท์กันไว้ สละทรัพย์ คนละมือละไม้กุศลละทานยิ่งใหญ่ ช่วยชาติไทยไม่ล่มจม กุศลละทานยิ่งใหญ่ช่วยชาติไทยไม่ล่มจม เงินทองโปรยปลายหลังรินไทยทั่วลา ถวายหลวงตาได้กุศลสุขสม เมตตาธรรมหลวงตาล้ำค่านิยม จิตบริสุทธิ์ช่วยชาติไทยให้พ้นทุกตรม ธรรมะหลวงตาคอยบ่ม ให้ไทยเราร่มเย็น ทุกเข็น พ้นผ่านด้วยสายทานธรรมเมตตา หลวงตาบัวยอมทุ่มตัวเข้าช่วยชาติเหล่าประชาราษฎร์สามัคคีร่วมใจ รวมพลังสมานฉันท์กันไว้ สละทรัพย์ คนละมือละไม้กุศลละทานยิ่งใหญ่ ช่วยชาติไทยไม่ล่มจม กุศลละทานยิ่งใหญ่ช่วยชาติไทยไม่ล่มจม เงินทองโปรยปลายหลังรินไทยทั่วลา ถวายหลวงตาได้กุศลสุขสม เมตตาธร มหลวงตาล้ำค่านิยม จิตบริสุทธิ์ช่วยชาติไทยให้พ้นทุกตรม ธรรมะหลวงตาคอยบ่ม ให้ไทยเราร่มเย็น ทุกเข็นพ้นผ่านด้วยสายทานธรรมเมตตา
ไพเราะจริงๆครับคุณจินดาของอาจารย์นี่เยี่ยมมากเลยเป็น อะไรที่สอดคล้องกันได้อย่างงดงามจริงๆ